วันนี้มีอะไรใหม่ๆในหนังสือแฟชั่นเครื่องประดับบ้างนะ
เกมนี้สนุกจังเลยนะโบ้นะ บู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 
พี่เอกกับโบเล่นเกมอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ
กำลังเล่นเกมออกใหม่นี่ไงพี่ฝน
จริงด้วยแฮะอวตารเขาก็มีอัปเดตใหม่เหมือนกันนะ
อัปเดตใหม่อะไรอ่ะ
เขาบอกมาว่ามีถนนแห่งเครื่องประดับนะ
ถ้าอย่างนั้นเราแวะไปดูกันดีไหม
จริงด้วยเราสามารถออกไปดูที่เขาอัปเดตได้นี่นา
มารับแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงคือว่าพวกเราอยากจะออกเดินทางไปที่ถนนแฟชั่นนะคะแล้วก็ถนนแห่งเครื่องประดับนะคะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวนั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวคุณลุงจะขับพาไปเดี๋ยวนี้แหละ
ขอบคุณมากเลยนะคะเมื่อกี้พวกเราดูหนังสือแฟชั่นอยู่เขาบอกว่าที่ถนนนี้นะคะเขามีการอัปเดตใหม่
มีร้านอัปเดตใหม่อยู่เมื่อกี้ลุงขับผ่านมาพอดีจ้ะ
นี่ไงเราเดินทางมาถึงแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าพี่ฝน
ว้าวเขาไม่มีที่กั้นแล้วนี่นางั้นหมายความว่าเราสามารถเดินเข้าไปได้
นี่ที่นี่คืออะไรกันน่ะ
ที่นี่นะเหรอคือร้านขายเครื่องประดับเปิดใหม่นะสิปุ๊กปิ๊ก
ถ้าอย่างนั้นเราก็ลองเดินเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าพี่ฝน
ทางนี้ทางนี้ทุกคนมาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนเจอเครื่องประดับอย่างเยอะเลย
โอ้โห เรียกไม่ถูกเลยว่าอะไรเป็นอะไร
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไรเหรอพี่ฝน
นี่ไงพี่ฝนจะหยิบให้ดูทีละชิ้นนี่เลยเริ่มต้นจากเครื่องประดับที่เป็นต่างหูนาฬิกาแล้วก็สร้อยคอ
โอ้โหมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่ดูท่าทางน่าจะทำมาจากทับทิมนะเป็นสีแดงเหรอ
แล้วอันเนี้ยที่เป็นสีเขียวเนี่ย
น่าจะเป็นมรกตหรือเปล่า
สีเขียวคือมรกตงั้นเหรอ
ใช่เครื่องประดับสวยๆทั้งนั้นเลยขอส่องกระจกดูหน่อยก็แล้วกันนะคะ
แล้วพี่ฝนไม่หนักคอเหรอเนี่ยใส่เข้าไปเต็มเลย
ไม่หนักเลยเพราะว่าสวยมากว้าวอันนี้ดูสวยมากๆเลยดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสตรอเบอรี่แน่นอนเลยอะ
มีกิ๊บติดผมแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่น่ารักจังเดี๋ยวพี่ฝนนะขอดูในกระจกก่อนก็แล้วกัน
มีแหวนอยู่ด้วยพี่ฝน
ไหนอะ
นี่ไงพี่เอกใส่แล้วเห็นเปล่า
แหวนอย่างนั้นเหรอ
น่าจะเป็นแหวนทับทิมสีออกแดงๆอ่ะ
แหวนทับทิมอย่างนั้นเหรอ
ใช่สวยมากเลยอ่ะ
แล้วนี่ชุดมาใหม่ที่เป็นเครื่องประดับมีทั้งสีฟ้าสีแดงสีเขียว สวยๆทั้งนั้นเลย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าเครื่องประดับเยอะแบบนี้ไม่รู้จะเลือกมาใส่อันไหนดีเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันตัดสินใจอีกรอบหนึ่ง
ตัดสินใจอะไรพี่ฝน
หยิบใส่ตะกร้าทั้งหมดเลย
เดี๋ยวก่อนหยิบใส่หมดเลยเหรอ
<laughs> อันนี้คืออะไรนะพวกเรา
อันนั้นเป็นแหวนหรือเปล่า
แหวนรูปหัวใจสวยจัง
อันนี้น่าจะเป็นกำไลข้อมือละมั้ง
กำไลข้อมือเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วนี่คือ
สร้อยไง
สร้อยคอรูปสตรอเบอรี่สวยๆทั้งนั้นชอบใจจังเลย
นี่อุปกรณ์มาใหม่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่เก็บใส่ตะกร้าก่อน
ใส่ตะกร้าหมดเลยเหรอ
พี่ฝนครับตอนนี้เครื่องประดับเต็มตะกร้ามองไม่เห็นจอร์จแล้วครับ
ตรงนี้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยอะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าที่นี่จะเป็นเครื่องประดับสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สวัสดีครับว่าแต่ว่าที่นี่มีความลับหรือเปล่าเอ่ย
ความลับอย่างนั้นเหรอคะมีอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ความลับเราต้องไปตามหาความลับแล้วพี่ฝน
นี่ดูนี่สิมงกุฎอันนี้สวยจังล่ะ
นี่ท่าทางจะไม่สนใจเรื่องความลับแล้วนะเนี่ย
ต่างหูก็มีนะพวกเรา
เข้าใจงั้นเก็บไปให้หมดเลยก่อนก็ได้นะ
คุณลูกค้าคะคอลเลกชันนี้อยากจะบอกว่ามีความลับด้วยนะคะ
คอลเลกชันฤดูร้อนกับความลับงั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
งั้นเราไปตามหาความลับกันดีกว่าพี่ฝน
เมื่อกี้ทุกคนพูดว่าอะไรกันนะ
เขาบอกมีความลับ
มีความลับเหรอ
ความลับเกี่ยวกับร้านเครื่องประดับแห่งใหม่นี่ไง
ความลับเกี่ยวกับร้านเครื่องประดับแห่งใหม่อย่างนั้นเหรอ
ฉันว่า ตอนเดินผ่านมาฉันเจออุปกรณ์บางอย่างอยู่นะ
เจออะไรบางอย่างนะปุ๊กปิ๊กแต่เดี๋ยวก่อน ว้าวต่างหูรูปหัวใจสีแดงอีกแล้วสวยจัง
ท่าทางพี่ฝนจะหยิบหมดทุกชิ้นแล้วล่ะเนี่ย
<laughs> น่ารักจังเลยมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์มีรูปดาวด้วยนะ
เมื่อกี้นั่นเป็นสร้อยไข่มุกหรือเปล่า
ใช่แล้วก็มีนี่เลยแหวนรูปดาว
อย่างเท่เลยนะทำไมมีของเยอะขนาดนี้เนี่ย
เขาอัปเดตใหม่ไง
นี่ไงที่ฉันบอกว่าน่าจะเป็นความลับอ่ะ
นี่คืออะไรน่ะ
มันจะเป็นตาชั่งอะไรสักอย่าง
เครื่องชั่งเราจะต้องทำให้น้ำหนักเท่ากันอะเด มีอะไรหล่นลงมา
ฉันมองไม่เห็น
นี่ มีเขาเรียกว่าอะไรนะกุญแจ
กุญแจกันเหรอพี่ฝน
ใช่กุญแจเป็นรูปโบ
ถ้ามีกุญแจแสดงว่าจะต้องมีประตูหรือว่าตู้อะไรที่เราต้องไปไขแน่นอน
หรือว่านี่จะเป็นความลับแน่นอนแหละ
งั้นลองไปถามพี่คนขายข้างหน้ากันดูดีกว่า
<laughs> ใช่ไหมโบที่นี่คือมีความลับใช่ปะ
โบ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 
โบว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าเห็นกล่องอยู่แถวนี้ด้วยนะ
กล่องอย่างงั้นเหรอ
กล่องงั้นเหรอเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปหากล่อง มีกิ๊บมาใหม่
ก็ของใหม่ทั้งนั้นนะตรงเนี้ย
ใช่มีนาฬิกาเรือนใหม่ด้วย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
คือว่ารับทั้งหมดนั่นเลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะรับทั้งหมดนี่แต่เดี๋ยวก่อนนะคะพวกเราเจอกุญแจที่ได้มาจากตาช่างด้วยค่ะ
โอ้คุณลูกค้านี่เก่งจังเลยนะครับนั่นคือความลับของที่นี่ครับผม
ความลับของที่นี่อย่างนั้นเหรอคะ
คือว่าเห็นกล่องด้านบนไหมล่ะครับ
กล่องด้านบนไหนอะโบ
นี่ไงพี่ฝนมีกล่องอยู่
พี่เอกเจอกล่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
กล่องอะไรไม่รู้ลองเอากุญแจไขดูนะ
กะลุกกุ๊กกิ๊กเปิดออกมา
นี่คืออะไรอ่ะ
ดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นคอนแทคเลนส์นะ
คอนแทคเลนส์เรามาใส่ได้งั้นเหรอ
ใช่ใส่ในลูกตาแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมนี่นาฬิกาสีชมพู
พี่ฝนลองใส่คอนแทคเลนส์ดูดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
คอนแทคเลนส์ใหม่เนี่ยนะ
ใช่แล้วก็นาฬิกานี่คืออะไรนะพวกเรา
ไม่แน่ใจอ่ะ
มีแหวนมีนาฬิกามีสร้อยคอแล้วก็คอนแทคเลนส์ด้วย
คอนแทคเลนส์เป็นรูปเพชรอ่ะ
น่ารักจังเลยพี่ฝนครับพี่เอกครับจอยคิดว่าน่าจะมีความลับอีกนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับความลับที่มีเดี๋ยวผมจะหยิบใบกระดาษเฉลยออกมาให้นะครับ
ใบกระดาษเฉลยหมายความว่าไงคะ
คือว่าวางไว้ที่โต๊ะนานแล้วนะครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไงมีการ์ดสำหรับให้เราตามหาความลับอีก
นี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นให้เราออกตามหาอัญมณีแล้วก็นำไปส่งคืนเขาไง
ถ้าอัญมณีแล้วก็เพียกรู้ว่าจะไปตามหาที่ไหนนะ
ไปตามหาที่ไหน
ที่นี่ก็มี
นี่บ้านเราอ่ะ
ใช่ที่บ้านเรามีอัญมณีอยู่ด้วย
<laughs> เดี๋ยวก่อนรหัสอะไรจำไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะดิรหัสอะไร
ปุ๊กปิ๊กนายจำได้เปล่า
นี่ไงรหัสก็คือ312
อ๋ออยู่ในกล่องนี่เอง
เจอแล้วอัญมณีชิ้นที่1
อัญมณีชิ้นที่หนึ่งเจอแล้วสำเร็จ
บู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 
ยังมีที่อื่นต่อเหรอโบ
บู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 
พี่ฝนครับโบบอกว่ายังมีที่อื่นต่อเราจะต้องไปกันต่อนะครับ
ชิ้นต่อไปอยู่ที่นี่งั้นเหรอโบ
ดูเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องตามหาอัญมณีสีม่วงโดยเปิดกล่องอันนี้หรือเปล่า
นี่ไงจำได้แล้วต้องเอาปลาดาวมาวาง
ต้องนำปลาดาวที่อยู่ในร้านนี้มาวางไว้ให้กลายเป็นรูปดาวที่กำแพง
ต้องวางให้ถูกต้องด้วยไม่งั้นปลาดาวก็จะใส่กันไม่ถูกที่
อ๋อนี่ไงเจอแล้วที่วางอย่างถูกต้อง
เหลืออันสุดท้ายแล้วพี่ฝน
สำเร็จ
กลับด้านก่อน
กลับด้านแล้วเรียบร้อย
เจอไข่มุกอะ
จริงด้วยนอกจากอัญมณีแล้วยังจะต้องมีไข่มุกอีกนี่นะ
แล้วก็มีผลึกด้วยนะ
ผลึกอะไรอ่ะ
มีผลึก สีชมพูอะพี่เอกไม่รู้ว่าคืออะไรอะ
ผลึกแก้วอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงที่เก็บมาด้วยเนี่ย
ผลึกแก้วนี้เก็บมาจากไหนอ่ะลืมแล้ว
จำไม่ได้แล้วแต่ว่าพี่เอกเก็บมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องดำลงน้ำด้วยนะ
ต้องว่ายในน้ำเหรอ
ใช่ในน้ำนี่เราต้องลงไปเก็บอัญมณีเพิ่มเติมด้วย
ว่ายลงไปในน้ำมีอัญมณีอ๋อจำได้แล้วนึกออกแล้ว
เดี๋ยวใครจะดำลงไปเก็บอ่ะ
พี่เอกดำว่ายน้ำลงเป็นได้เปล่า
<laughs> ได้จอร์ด
พี่บอลครับจอยคิดว่าไม่น่าจะดีครับพี่เอกว่ายน้ำไม่เป็น
งั้นจอร์ดนายลงไปเก็บแล้วกันนะ
ได้เลยครับจอยคิดว่านี่เราน่าจะเจออัญมณีสีม่วงแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยจอร์ดนายหยิบอัญมณีขึ้นมาให้ฉันที
ได้เลยครับจอร์จว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วครับพี่เอกไม่ต้องลงมา
บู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 
<laughs> แล้วไปกันทำไมสองคนนั่นน่ะ
นั่นน่ะดิแล้วพี่เอกจะใส่หน้ากากทำไมเนี่ย
ไปทำไมนะความจริงแล้วพี่ฝนว่ายน้ำไปเองก็ได้
คือว่าถ้าพี่เอกไปอ่ะดูดีกว่าไง
ดูดีกว่ายังไงอ่ะ
ก็พี่เอกก็พาจอร์ดไปให้จอร์ดลงไปงมไง
<laughs> เดี๋ยวก่อนความจริงแล้วว่ายน้ำไม่เป็นไม่ต้องไป
เหลืออะไรอีกเนี่ย
นี่คือ ที่เราได้มาก็จะมีไข่มุกอัญมณีผลึกแก้วสีน้ำเงินสีม่วง
ที่นี่เหรอจะมีของอย่างนั้นจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะมีอะไรหล่นลงมา
นั่นไงฉันเจอแล้วก้อนหินสีแดงอ่ะ
<laughs> ทำไมเราเจอกันง่ายจัง
ทำไมเขาวางอยู่ตรงเนี้ย
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราเจอได้ไง แต่น่าจะเจอได้ง่ายๆละมั้ง
พอเจอครบแล้วเราก็ต้องนำกลับไปให้เขาใช่ไหม
<laughs> ใช่ต้องนำกลับไปให้เขามาเร็วเข้างั้นมาทางนี้เลยก็แล้วกันพวกเรานะคะออกตามหา อัญมณีครบหมดแล้วค่ะ
ถูกต้องเลยครับนี่ครับคือของขวัญ
ของขวัญชิ้นใหม่กิ๊บติดผมรูปโบน่ารักจังเลย
ต่อไปสำหรับของชิ้นนี้ก็จะแลกได้เป็นอันนี้นะครับ
ต่างหูอัญมณีสีม่วง
แล้วก็ของชิ้นต่อไป ได้เป็นสิ่งนี้ครับผม
อัญมณีสีแดงจะได้เป็นแหวนอย่างนั้นเหรอ
แหวนสวยจังเลยพี่ฝน
ใช่แหวนสวยมากเลย
ต่อไปยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นเหรอคะ
อัญมณีสีม่วงใช่ไหมครับได้ชิ้นนี้ครับเขาเรียกว่าสร้อยคอ
สร้อยคอสวยจังเข้ากับชุดพอดีเลยค่ะ
ยังเหลือไข่มุกอยู่อีกอันหนึ่งนี่ครับ
ไข่มุกอย่างนั้นเหรอ
อ๋อถ้าเป็นไข่มุกจะได้เป็นกำไลครับ
กำไลหรือว่าเป็นสร้อยคอกันแน่เนี่ยน่ารักจังเลย
นี่ไงเราตามหาของได้ครบตามความลับของร้านเครื่องประดับแล้วพี่ฝน
ใช่ความลับเครื่องประดับแล้วก็ได้ของขวัญมาอย่างเยอะเลย